เปียก
ครับสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับครับไทยกับโรคภัยไข้เจ็บนะครับเหมือนกันนะครับสวัสดีครับครับ
<laughs>
ครับสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ
สวัสดีค่ะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ บรรยากาศรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่โรงพยาบาลกองบินยี่สิบสามนะคะ คนแรกก็จะเป็นพี่ชัยยุทธ พี่นุ้ย แล้วก็ พี่หลองค่ะ การเงินค่ะ พี่เชอรี่นะคะ อันนั้นก็สวเหรอ อันนั้นก็สวเหรอนะ แล้วก็มีรดน้ำ พระนาคปกด้วยนะคะ ค่ะ
ขอขอโชคขอลาภหน่อย ขอคำอวยพรเผื่อจะโชคดีขึ้น
<laughs> ก็น้องพลทหาร
ครับ
ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็น สระน้ำ
มันไม่เป็นสองไง
สระน้ำปลาคาร์ฟนะคะ
เดี๋ยวเขาว่ามี
อันนี้สระสระนี้มาจากไหนนี่
บ้านพี่ต้นครับ
อ้าวเหรอ โอ้โห
รถขอสอไปขนมา
สุดยอดเลย อันนี้เราได้อ่างแบบเริ่มเริ่มเลยนะคะ วาร์ปมาตรงนี้นะคะก็จะมีขนุนอร่อยอร่อย แล้วก็จะมีขนมจีน
เอานี่ของพี่
นี่จะบอกว่าหมดแล้วถ้วยนั้นน่ะ
ใช่
โอ้ ปุ๊ก
ไม่หนูชวนพี่กิน แล้วหนูก็จิ้มไปจิ้มมาพี่แต่ว่าเดี๋ยวไปตักให้ใหม่นะ
เฮ้ย เอ้ยแต่มันอร่อยจริง มันอร่อยจริงอร่อยมากเลยน้ำปลาหวานนะคะ
อันนี้ตักให้นะคะ
แล้วก็เรามีอะไรอีกคะ
อันนี้มะม่วงค่ะ
มะม่วงค่ะ
จีนนู่นนู่นพี่ดูในหม้อนะ
และอันนี้คืออะไรเนี่ย
อ๋อกินรวมกันครับ
ผมแพ้ ผมผมแพ้ผักผมก็เลยกินใส่ผลไม้ โอ้โห นี่ความสามารถพิเศษเลยของติว สุดยอดเลย แต่อันนี้อร่อยมาก รู้สึกว่าตักแต่กรุ้งเลยนะคะ
อัน ใช่ค่ะ ได้ข่าวว่าพี่ชอบมีน้ำน้ำก็เลยตะแคงหม้อเมื่อกี้
โอ้โห สุดยอด ไป เดี๋ยวเราเข้าไปกินกัน นี่ข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง เอาสามนาทีก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วค่อยลงค่อยลงเด้อนี่ โอ้ข้าวปุ้นแซ่บแซ่บ แซ่บหลายพักเหี่ยวละจ้ะ แต่ว่าบอกเลย confirm ข้าวปุ้นแซ่บนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพียงเท่านี้นะคะ เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะ สงกรานต์เล็กๆค่ะ หลังโรงพยาบาลนะคะ สวัสดีค่ะ